ก็สวัสดีนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเขื่อนกันอีกแล้วนะครับ ก็มาตามล่าปลาชะโดนะครับ ติดตามชมนะครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวโดนแล้วครับ บัสเบส นี่ ยกได้ไหมโอเค ชูหน่อยครับนี่ชะโดป๊อกครับ อะไรครับ นัวอะไรนัว เออโดนแล้วเว้ย โดนแล้วเว้ย โดนแล้วเว้ย บอกไปไหนไม่ไรวันนี้ สวิงไหม ไปเลยจ้ะ โอ้ กระสูบใหญ่ครับกระสูบใหญ่ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลา
ไอ้ยา รถฟ้านี่สีส้ม ลูกช่วยเวลาก็ใส่ อ๋อตอนนี้ทบรถร้อยแล้ว ปลาฉ่ำอยู่เห็นไหม
ครับ
ชะโดจ้าชะโด ใช้โลได้
เดี๋ยว ผมว่าลุดเลยวะยับ มีไปแล้วนะครับ ผลลุดพอดีบอกกัน
สักทำงานเองละ ไม่ ไปชะโดชะโด ขอหักไป ชะโดป๊อกครับ เย้ นี่ บรรยากาศตอนนี้นะครับ นี่ฝนตก ชั่วโมงกว่าเลยนะครับ ในเขื่อน โอ้ <laughs> ตีไป ฝนตกหนักเลยครับ <laughs> ช้อนวะโอ้ดู ชโดชโดครับ
มันกระดูกอด ได้กระดูกเหรอ
เหยื่อตายเหยื่อตาย
ยานั่นได้หรือไม่ได้หรือไม่รู้
บุ้ม